ตรงกับของพศของไทยก็คือ สองสี่ห้าสี่ นะครับ ที่ผมพูดพศเนี่ยก็ต้องการให้เปรียบเทียบอย่างนี้ว่า รห้าสวรรคตปีสองสี่ห้าสาม คือหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์พอปีรุ่งขึ้นในจีนก็เกิดการปฏิวัตินี้ นะครับ ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่ เกิดการปฏิวัติเนี่ยคนที่เป็นผู้นำนั่นคือดร.สุริยเซน กว่าที่จะปฏิวัติได้สำเร็จเนี่ย ดร.สุริยเซนใช้เวลาเคลื่อนไหวนะในการปฏิวัติเนี่ยโค่นล้มราชวงศ์ชิงเนี่ย นับสิบปี และในระหว่างนั้นเขาต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อไป ขอรับเงินสนับสนุนจากชาวจีนพ้นทะเล ทั้งในยุโรปในอเมริการวมทั้งใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรา สำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยดร.สุริยเซนนั้นเข้ามาสองครั้ง นะครับเข้ามาสองครั้งเข้ามาในช่วงปลายปลายรัชกาลที่ห้าครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ตอนที่เข้ามาครั้งที่สองนะครับรัชกาลที่ห้าเนี่ย ได้ส่งพระบรมโอรสาธิราชคือรหกในอนาคตไปสนทนากับดร.สุริยเซน เกี่ยวกับเรื่อง ท่านคิดยังไงการปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายคือ เราเราเราเชื่อว่า รัชกาลที่หกคงรายงานให้รัชกาลที่ห้า ได้รู้แต่เราไม่พบบันทึก ว่าที่คุยกับดร.สุริยเซนเนี่ยคุยเรื่องอะไรนะครับเอาละเวลาผ่านไปจนถึงปีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การปฏิวัตินั้นก็สำเร็จนะครับสำเร็จที่ เมือง
อูชาง
อูชางนะครับอูชาง ที่อยู่มณฑลเหอเป่ยก็คืออู่ฮั่นนี่นะครับ
ตรงนี้แหละ
ผมต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่า ตอนที่ดร.สุริยเซนเคลื่อนไหวปฏิวัติมันเนื่องจากจีนมันแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาล มันต้องมีกองกำลังกระจายอยู่ทุกที่ ฉะนั้นกองกำลังที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราไม่นับฝ่ายพลเรือนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาปัญญาชนนะครับ สิ่งที่มันเป็นปัญหาของดร.สุริยเซนก็คือเรื่องของกองกำลังติดอาวุธ ดังนั้นมันก็จะมีนายทหารหนุ่มนะครับถ้าพูดภาษาเราก็คือพวกยังเติร์กอยู่จำนวนหนึ่งที่แฝงตัวอยู่ในกองทัพนะครับเพื่อก่อการปฏิวัติ ทีนี้ การลุกฮือขึ้นมาปฏิวัติเนี่ยเขาทำมาหลายครั้งนะแต่ล้มเหลวหมด จนกระทั่งถึงในวันที่สิบตุลาคมปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การลุกฮือการปฏิวัติที่เมืองอูชางเนี่ย จึงนำไปสู่การปฏิวัติที่สำเร็จ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า อะไรคือเบาะแสสำคัญนะที่เป็นเหตุ ให้การปฏิวัตินี้เกิดความสำเร็จ เรื่องมันมันมาจากสัมปทานรถไฟ ซึ่งตอนนั้นราชวงศ์ชิงเนี่ย ก็ หนึ่งคอร์รัปชันเสื่อมถอยอ่อนแอต้องการเงินอย่างมากเพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีการหาเงินหลายทางหนึ่งในนั้นก็คือการขายสัมปทานรถไฟให้กับตะวันตกนะครับทีนี้ ผมจำไม่ได้นะครับว่า มันมีรถไฟสายหนึ่งอ่ะ ที่มีการขายให้กับตะวันตกแล้วมันเกิด ผลประโยชน์ทับซ้อนขัดแย้งกัน นะครับเอ่อทำให้เอ่อคนในเมืองอู่ชางเนี่ยนะครับเอ่อ ไม่พอใจ ทีนี้ หมายถึงประชาชนไม่พอใจนั่นก็เรื่องหนึ่งนะแต่ไอ้พวกยังเติร์ก ที่อยู่ฝ่ายปฏิวัติเนี่ยที่แฝงตัวอยู่ในกองทัพบอกว่ามันอดเหลืออดแล้ว
แล้ว
ในสุดก็ลุกฮือขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองนี้นะครับทีนี้ ถ้าถามว่า ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วเนี่ย กองกำลัง ของคณะปฏิวัติเนี่ย จะชนะไหมไม่มีทาง ไม่มีทางเพราะว่าอะไร กองกำลังของซุนยัตเซนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศจีนก็จริงแต่ว่ายังมีไม่มากเท่ากับกองกำลังของราชวงศ์ชิง นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดสงครามกลางเมือง ในหลายๆจุดของประเทศจีนนะครับเอ่อ มันเกิดการนองเลือดแล้วสู้ยังไงเนี่ยแนวโน้มนะครับแนวโน้มฝ่ายซุนยัตเซนนั้นแพ้แน่ ทีนี้ เอ่อ แล้วเหตุใดมันจึงชนะ ซุนยัตเซนก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยถ้า ไอ้คนที่เป็นแม่ทัพใหญ่ของราชวงศ์ชิงอ่ะคือหยวนซีไข่หรือหยวนซื่อไข่นะครับพวกเราคนไทยคนที่มีอายุมากจะจะได้เห็นนะครับ ไอ้คนนี้มันเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงนะครับมักใหญ่ใฝ่สูง เอ่อดรสุริยะไปเจรจานะครับกับหยวน หยวนซื่อข่ายเนี่ยนะว่าให้เอากองกำลังของราชวงศ์ชิงมาเข้าข้างฝ่ายปฏิวัติ หรือไม่ก็วิธีการก็อย่างก็คือ ไม่ไม่สู้กับคณะปฏิของไอ้
ยอมแพ้
ไอ้พรรคปฏิวัตินะฮะ เอ่อ โดยแลกกับการที่ถ้าการปฏิวัติสำเร็จเนี่ย ซุนยัตเซนจะให้หยวนซื่อข่ายเนี่ยเป็นประธานาธิบดี
เป็นประธานาธิบดีคนแรก
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหยวนซื่อข่ายก็เลยเอาคนนี้มันเป็นคนมักใหญ่ฝ่ายสูง แต่แต่ประเด็นนี้เนี่ย มันก็ต่อมามันมีข้อสรุปว่าสิ่งที่ดรซุนยัตเซนคิดอะมันผิด คือไปไว้ใจหยวนซื่อข่ายมากจนเกินไปนะครับ ทีนี้ ต่อมาเนี่ย การปฏิวัตินั้นมันเกิดขึ้นวันที่สิบตุลาใช่ไหม และมีการสู้รบกันและมีการเจรจากันเพราะฉะนั้นการเจรจาเกิดความสำเร็จขึ้นมาในเดือนมกราคมปีหนึ่งเก้าหนึ่งสอง ดังนั้นในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของจีนเนี่ยก็จะระบุว่าเริ่มต้นสาธารณรัฐจริงๆคือปีหนึ่งเก้าหนึ่งสอง ดรซุนยัตเซนนั้นเป็นประธานาธิบดีชั่วคราว พอหลังจากเจรจากับหยวนซื่อข่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้หยวนซื่อข่ายเป็นประธานาธิบดีต่อในปีหนึ่งเก้าหนึ่งสอง ทีนี้ ดังที่ผมได้บอกไว้แล้วว่าหยวนซื่อข่ายนั้นเป็นคนมักใหญ่ไฟสูง เขาเป็นอยู่ได้ปีสองปี ลักลอบไปตั้งตนเป็นจักรพรรดิ
สถาปนาเป็นฮ่องเต้
ทำทำพิธีราชาภิเษกนะฮะแต่งชุดแบบฮ่องเต้เลยนะครับแล้วตั้งชื่อราชวงศ์ของตัวเองว่าราชวงศ์หยวน คือก็คือเป็นชื่อเดียวกับราชวงศ์ของกุบไลข่าน
มองโก
นะของมองโกนะครับ ปรากฏว่าไอ้ที่เขาลักลอบทำเนี่ยมันสร้างความไม่พอใจให้กับชาวจีน นะครับ สรุปก็คือว่าหยวนซื่อข่ายทรยศต่อการปฏิวัติ ในขณะเดียวกันหยวนซื่อข่ายก็ไล่ล่าเอาชีวิตดรซุนยัตเซน จนกระทั่งดรซุนยัตเซนต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับ ไปอยู่ทางภาคใต้คือที่กวางเจา มณฑลกวางตุ้งซึ่งเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายปฏิวัตินะครับ แต่ ไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายพอถึงปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับหยวนซื่อข่ายโลหิตเป็นพิษเสียชีวิต บางเสียงก็บอกว่าถูกวางยาพิษนะครับทีนี้ หยวนซื่อข่ายเขาเป็นแม่ทัพใหญ่ เป็นศูนย์รวมของอำนาจในเวลานั้น พอเขาตายเนี่ยไอ้พวกแม่ทัพที่อยู่ตามมณฑลต่างๆเนี่ย ต่างตั้งตนเป็นใหญ่
กลับมาเหมือนเดิม
ฉะนั้นปีปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหกอะ สาธารณรัฐจีนซึ่งมันเกิดแล้วก็จริงนะแต่มันตกอยู่ในยุคขุนศึก Warlord Era นะครับคือหมายถึงว่าพวกขุนศึกเนี่ย สู้รบกันเองแล้วก็ต่างตั้งตนเป็นใหญ่นะครับ
เหมือนสามก๊ก
ส่วนซุนยัตเซนนั้นก็หนีหัวซุกไปญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้มั่งและไปรณรงค์เพื่อจะฟื้นกองกำลังของฝ่ายปฏิวัติขึ้นมาใหม่นะครับ จนกระทั่งถึงปี หนึ่งเก้า สองสองสองหรือสองสี่ผมอันนี้ขอประทานโทษนะผมผมจำไม่ได้ ซุนยัตเซนก็ได้ข้อสรุปว่า ถ้าขืนไปพึ่งพิงกองกำลังของราชวงศ์ชิงเดิมก็คือหยวนซื่อข่าย การปฏิวัตินั้นไม่มีพักไม่มีทางสำเร็จ ข้อที่สอง ซุนยัตเซนปฏิวัตินั้นต้องการเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม โอ้ตะวันตกที่จะเข้าข้างไง
อืม
แต่จริงๆแล้วซุนยัตเซนก็สรุปแล้วว่าพวกตะวันตกอ่ะหน้าไหว้หลังหลอก ปากว่าประชาธิปไตยนะแต่จริงๆแล้วต้องการ ผลประโยชน์ จากประเทศจีน นะแล่เนื้อเถือหนัง ซุนยัตเซนก็เลยไม่คบ ปรากฏว่าในบรรดาตะวันตกมีอยู่ประเทศเดียวที่ไว้ใจได้คือรัสเซีย รัสเซียนั้นเกิดการปฏิวัติเป็นคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ดรซุนยัตเซนนั้นประกาศสนับสนุนนะ เพราะฉะนั้นรัสเซียกับจีนในเวลานั้นเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
ดรซุนยัตเซนพอล้มเหลวมากๆเข้าขุนศึกก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ ดรซุนยัตเซนก็เลยตะวันตกก็ไว้ใจไม่ได้เขาจึงมีทิศทางออกอยู่ทางเดียวคือว่า ก๊กมินตั๋งจะต้องจัดตั้งกองกำลังกองทัพเป็นของตัวเอง แล้วก็สร้างพรรคการเมืองขึ้นมาเป็นของตัวเอง ฉะนั้นพรรคก๊กมินตั๋งจึงถือกำเนิดขึ้นมาแต่แต่เดิมเขาไม่ใช่ชื่อก๊กมินตั๋งนะเขาชื่อถงเหมิงฮุ่ย
อืม
นะถงเหมิงฮุ่ยทีนี้ไอ้พอตั้งก๊กมินตั๋งขึ้นมาแล้วเนี่ย เนื่องจาก เขาสนิทกับรัสเซียใช่ไหม คนที่มาวางโครงสร้างพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยก็คือรัสเซีย นะรัสเซีย เออส่วนคนที่มาดูแลในการสร้างกองทัพขึ้นมาเนี่ยก็คือเจียงไคเชก เขาเขาจบการทหารจากญี่ปุ่น นะครับแต่โชคร้ายก็คือว่าพอถึงปี หนึ่งเก้าสองห้า ดร.ซุนยัตเซนก็เสียชีวิต ด้วยโรคมะเร็งอายุยังไม่มากนะประมาณห้าสิบกว่านะครับทีนี้พอเสียชีวิตปั๊บ มันก็มีทายาทหลายทางการเมืองหลายคน แต่เจียงไคเชก ก็ดันมักใหญ่ไฟสูง รวบอำนาจแต่เพียงผู้เดียว นะครับเพราะว่าเขาเป็นนายทหารใหญ่ ภาระหน้าที่ของเขาในตอนนั้นก็คือว่าเขาพอตั้งกองทัพขึ้นมาแล้วใช่ไหมเขาเอากองทัพของก๊กมินตั๋งไปปราบขุนศึกที่ตั้งตนเป็นใหญ่ทั่วประเทศจีน โดยเฉพาะทางภาคเหนือหลังจากนั้น เจียงไคเชกก็ปราบได้สำเร็จ ในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับก็ใช้เวลาหลายปีพอถึงปี หนึ่งเก้าสองแปด เนี่ย ไอ้กลุ่มการเมืองกลุ่มสุดท้ายที่เจียงไคเชกก็ปราบเนี่ยคือพรรคคอมมิวนิสต์จีน ตอนนั้นเขาร่วมมือกันนะ ร่วมมือกันแล้วก็พูดกันว่าเจียงไคเชกทรยศนะครับ พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เลยหนีหัวซุกหัวซุนลงใต้ดินนะครับ เจียงไคเชกก็เลยปกครองจีนภายใต้ระบอบสาธารณรัฐ ทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาจะสืบทอดเจตนารมณ์ ของดร.ซุนยัตเซน นั่นคือลัทธิไตรประชา นะครับไตรประชานี้สาม สามประการทำงานเพื่อเพื่อประโยชน์ของประชาชนสาม สามด้าน คือหนึ่ง ประชาชาติ อันนี้หมายถึงการเป็นเอกราชของจีนเพราะตอนนั้นตะวันตกมันมาแล่เนื้อเสือหนังนะครับ จะต้องเป็นเอกราชให้ได้อันที่สองคือ ประชาชีพ ประชาชน จีนเนี่ยจะต้องมีอาชีพมีเศรษฐกิจที่ดี นะซุนยัตเซนก็ยึดเศรษฐกิจเสรีนะครับ เส <coughs> รีนิยม อันที่สามคือ ประชาสิทธิ์ ก็คือให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชนจีนก็คือประชาธิปไตย ไอ้ไตรประชานี่ กลายเป็นเพลงประจำก๊กมินตั๋งเจียงไคเชกเป็นใหญ่แต่ตลอดชีวิตของเจียงไคเชกนั้นไม่เคย เอาไตรประชานี้มาสร้างให้กับประเทศจีน เจียงไคเชกนั้นเอาแต่ไล่ล่าปราบปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์ พอถึงปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ญี่ปุ่นก็บุกจีนเจียงไคเชกก็ต้องทำสงคราม กับญี่ปุ่นอีกไปแปดปีคือ หนึ่งเก้าสามเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า เอ่อ หนึ่งเก้าสี่ห้า คือปีที่ สงครามโลกครั้งที่สองยุติ ญี่ปุ่นอยู่ฝ่ายอักษะแพ้สงคราม ก็เลยต้องถอน ตัวออกจากประเทศจีนไป ทีนี้พอหลังจากนั้น เราก็คิดว่าเอ้ย ระบอบสาธารณรัฐก็จะมั่นคงใช่ไหม แต่มันก็ยังมีข้อขัดแย้งอยู่อันหนึ่งก็คือว่ามันยังมีพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ ตอนนั้นพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ผมบอกว่าหนีหัวซุกหัวซุนนะ ก็สามารถตั้งตัวได้ เป็นการเป็นพรรคการเมืองที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงไปเนี่ยตอนนั้นคนทั้งประเทศจีนนะเขาหวังให้สองพรรคนี้ปรองดองตั้งรัฐบาลผสม แต่ มันไม่สำเร็จ พอไม่สำเร็จเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดสงครามกลางเมือง ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับก๊กมินตั๋ง
ก๊กมินตั๋ง
สงครามกลางเมืองนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด จนถึงปีต้นปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เป็นเวลาสามปี ปรากฏว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นฝ่ายชนะ แล้วปกครองประเทศจีนมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนเจียงไคเชกซึ่งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เนี่ย ก็ไปตั้งหนีไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ที่เกาะไต้หวัน นะครับแล้วเขาปกครองไต้หวันเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้คือคือเขาเชิดชูไอ้ไตรประชานี่ก็จริงนะแต่เขาปกครองภายใต้กฎอัยการศึก ก็คือเป็นเผด็จการนั่นแหละนะไม่มีไม่มีพรรคการเมืองมีแต่ก๊กมินตั๋งที่เป็นพรรคใหญ่อยู่เพียงพรรคเดียว
มีพรรคเดียว
แต่สิ่งที่มันเป็นแง่ดีที่ไต้หวันก็คือว่า เจียงไคเชกเนี่ยเขารู้แล้วว่าไอ้สาเหตุที่เขาพังพินาศในจีนแผ่นดินใหญ่อะนะเป็นเพราะเรื่องของการคอร์รัปชัน การคอร์รัปชันเนี่ย มันเป็นทำให้ไอ้ก๊กมินตั๋งเนี่ยไม่สามารถปกครองประเทศได้แล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้ ถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนโค่นล้มไล่ออกไปนะครับ พอพอเขาไปปกครองไต้หวันเขาจึงออกกฎที่เหี้ยมมากเด็ดขาดนะถึงขั้นประหารชีวิตอะกับใครที่คอร์รัปชัน แล้วตั้งแต่นั้นมาเจียงไคเชกเลยตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาไต้หวัน จนกระทั่งเจริญมากกว่าจีนแผ่นดินใหญ่อีก ในสมัยนั้นเนี่ย ผมยังเด็กเรียนโรงเรียนจีนนี่นะ บ้านไหนที่มีฐานะส่งลูกมาเรียนไต้หวัน เป็นเรื่องปกติเลยนะครับแล้วการปกครองที่ประสบความสำเร็จในไต้หวันเนี่ยทำให้เจียงไคเชกได้รับความน่าเชื่อถือ แต่เขาก็ยังคงปกครองด้วยกฎอัยการศึกนะ เจียงไคเชกเสียชีวิตในปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หลังจากนั้นลูกชายเขาอ่ะเจียงจิงกัวนะครับก็มาสืบทอดเป็นประธานาธิบดีต่อ ก็ก็ยังคงใช้กฎอัยการศึกในการปกครองนะครับ เอ่อจนกระทั่งเขาเสียชีวิตไป ไต้หวันเนี่ย เอ่อ จึงได้ ยกเลิกกฎอัยการศึกในปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้วปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แล้วภายใต้ลัทธิไตรราชมาจนถึงทุกวันนี้ ครับ
ขอบคุณครับ